มาดูนะครับฝีมือเจมิม
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
โอ้กะว่าจะโชว์ครับยิงไม่ถูก
เออ
เจอเจอกับเสี่ยเมืองแพร่ครับลูกนี้ลูกเบิ้ล นี่เสี่ยเขา มาซ้อมรอพี่บีมนะครับวันนั้นเสี่ยพี่บีมไป หมื่นสี่ วันนั้นผมก็ให้ค่าแทงพี่บีมไปเยอะนะ หกร้อย
เช็ดลูกนี้
นะได้มาหมื่นสี่ให้ค่าแทงไอ้บีมไปหก
ยังไง
ถ้าแทงก็เฉียดนี่ลงหลุมนู้น
ร้อย ไม่ธรรมดา
อยากตายอย่างเงี้ยไปได้ถูกอย่างเงี้ย
ได้
วันนี้เสี่ยเขาจะมาขอแก้มือแล้วครับอันนี้มาซ้อมมือรอกับ
โอ้
บอกให้ยิงลูกนี้
เฮ้ย อะไรวะ เจมิมฝีมือขี้กากมากเลยครับ
เออพี่กากาถุยมากเลยอะ
ดูนะครับ เช็ดโอ้โหเช็ดแบบนี้
มันได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยเช็ดเช็ดเช็ด
นี้ลูกนี้
เออเออเออลูกนวลเอา
โอ้โหมันไม่ได้ละ
โอ้โห
เอาดูเจมิมนะครับ
แค่โดนก็
ถ้าแทงนิ้วชี้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ดำลง
เฮ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยดำลงเข้าไปอีก โหตอนนี้เสี่ยเมืองแพร่เรายิ้มเลยนะครับ ฝีมือจัดจ้านจริงๆ
เลสจะไหนวะ
มาซ้อมรอพี่บีมนะครับวันนี้เขาจะมาเล่นเกมนะครับ สองพัน สามพัน กันนะครับเขามาขอแก้มือบีมต่อยี่สิบห้าแต้ม
โอ้โห
<laughs> บีมต่อยี่สิบห้าแต้มนะครับ
น่าก็ชนะไปเถอะนะ ถ้าคนลงก็พูดจะหวานจะได้อะอ๋อ
เฮ้ย เออ ดูนะครับไปดูฝีมือก่อนว่าพี่ๆว่าเราจะเล่นข้างบีมหรือเล่นข้างเสี่ยเมืองแพร่ดีครับ
กูหลบหน่อยได้ไหม
เอ้ามันไปเล่นน้ำอย่างนั้นน่ะ
มันเล่นน้ำ
เราจะเล่นข้างไหนดี โอ้โห เอาวะเอาวะ เราจะเล่นข้างไหนดีนะครับดูจากการแทงแล้วก็
มันจีลง
แล้วบีมต่อบีมต่อยี่สิบห้าแต้มด้วยนะครับ ดูก่อนครับว่าบีมจะลงทุนเท่าไหร่นะครับที่เหลือลุงหยกรับจบนะครับ
พอยเขาไงอ่ะ
อืมอย่างนี้ก็น่าจะเล่นได้อยู่นะครับลูกจ่อๆอย่างนี้ยังไม่ลง
ไหนอ่ะได้ไหมเหรอ ลูกเสียบูโอ้ยเจ็บ
เอายิงแดง
ลูก ลูกจ่อๆอย่างนี้ยังไม่ลงนะครับ
ไหนลูกไหนอะ
บีมบอกว่าหวานหวานเจี๊ยบอีกแล้ว
น่าเหรอ
ลูกไหนคิดว่าลงอ่ะ
แต่ก็ต่อยี่สิบห้าแต้มนะฮะ
ที่ลูกไหนที่มันโอน
อ๋อเจมินนี่ก็ยิงแค่โดนนะครับดูลูกนี้นะครับ
แค่ แค่โดนกับบุญละ
ลูกนี้ว่าเสี่ยเขาจะทำตัวแบบไหน
ไม่ใช่ลง
เออเช็ดนิ่มๆนะครับโอ้กินเหลืองนะดูดูทรงแล้วนะ
เหลืองง่ายไปกินชมพูดีกว่ามั้ย
อ๋อเหลืองง่ายเก
เฮ้ยิ
น กินชมพ
ตั้งเองกระลงดีกว่าจ้า
ู
ตะกะเลน
คือว่าเฉียดหมูกไปศอกเดียวนะครับ บีมน่าจะกินนิ่มนะครับแบบนี้ต่อยี่สิบห้าแต้ม
อุ้ย ได้ไหมเนี่ย ลงยังไง
พี่ๆว่ายังไงครับต่อยี่สิบห้าแต้มเราจะเล่นข้างไหนดีนะเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวจะอัดคลิปไว้ให้ดูนะครับหรืออาจจะไลฟ์ก็ยังไม่รู้นะครับเฮ้ย
แล้วเล่นยังไงล่ะทีเนี้ย
เฮ้ยเช็ดสิ
ยังไงอ่ะ
ไปยิงแดงอะ
เช็ดเช็ด
มันก็เอาลงหลุมเนี้ย
เออเช็ดบางๆเออ
ยิงให้โดนทางนี้ หักมาทางนี้
เอาให้โดนลูกก่อนเถอะอันดับแรก
เออเอาดูเจนะครับอืม
เอาไป
เฮ้ยแค่ยิงถูกนี่ก็ถือว่าหรูแล้ว
เออ ยิงลูกกระหลูละอย่าขาดหวังอย่าขาดหวัง
เบิ้ลมา
เฮ้ย
หลังดำ
โอ้ยโอ้ยวางนุกหลังดำนะครับ
โอ้ อ๋อต้องยิงนี่ไปนู่นเหรอ
โห เออเฮ้ยยิงมาก็ไม่ถูกหรอก
ไม่ได้ทุบ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
หาตาย
นี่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 ตรงนี้เออยิงตรงนี้เดี๋ยวมันกระเด็นไปนู่น
เออเออประมาณนั้นประมาณนั้นได้อยู่
ถ้ามันสั่งได้ขนาดนั้นมันก็ลงทุกลูก
เฮ้ยประมาณเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประมาณนั้นได้อยู่
ยิงไปให้โดนปลายไม้มันอะ
ยิงมาให้โดนปลายไม้เนี่ย
อ๋
ปลายไม้มันอะ
อ
เออ
เออ
ดูนะ
แล้วมันจะกระดอนไปโดนตรงนู้นไง
การแก้สนุก งามนิ้วชี้
โอ้
โอ้ย
ชัด
โอ้ยโอ้ย
สุดชัด
โอ้
เลี้ยงมองอยู่นะสั่งได้ขนาดนั้นก็ลงทุกลูกเลยดิ
โอ้ยดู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 นะครับจากจังหวัดแพร่นะครับจะมาเจอบีมอุตรดิตถ์โอ้โหแต่ก็น่าดูนะฝีมือดำดำนู่นนะดำนู่นนะเราจะเล่นบีมหรือเล่นโอ้โห
เอาลงอยู่ดี
ต่อยี่ ต่อยี่สิบห้าแต้มนะครับ
โอ้โหเอายิงแดง
ยิงแดงยิงแดง
จะไปยิงยังไงนะ
เฮ้ยก็ยิงแค่ถูกพอ
เออถ้ายิงให้ถูกเถอะวันเนี้ย
เขียวลงแน่
เจอเหลืองลง
เหลืองลง
โอ้โห
โอ้โห
เล่นงี้เอาตังค์ให้เขาเถอะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
พี่ๆครับจะอยู่ข้างแพร่หรือข้างอุตรดิตถ์ครับข้างบีมครับเสียเขารับไม่อั้นนะรับเดิมพันไม่อั้นนะครับวันนี้เขากะมาแก้มือวันนั้นเสียไปหมื่นสี่อ่ะผมไม่แบ่งค่าแทงให้บีมตึงๆเลยหกร้อยตึงๆเลยบีมนี่ยิ้มยิ้มไม่หุบอ่ะ
โอ้เก่งหาย
โอ้ย โอ้ยเจมิมต้องให้ดวลกับเจทุเรียนนะครับสูสี
เออ ฝีมือน่าจะสูสีจริงออกมาสักเกมนึง
แต่ว่าเกมนึงน่าจะแบบถึงเย็น
เกมประมาณสี่กว่า
ถึงเย็นเนี่ยจะหมดหรือเปล่า
เรียบร้อยขาวลง
เล่นพอสอนี้